BYD ATTO 3 รุ่นนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศไทยแล้ว และมีจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเต็มๆเลยว่ามีออปชันอะไรบ้างแตกต่างจากตัว CBU ตัวนำเข้าหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพามาชม BYD ATTO 3 กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับ BYD ATTO 3 นั้นนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็น Compact SUV พลังงานไฟฟ้า 100% ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นตัว Compact SUV เนี่ยจดทะเบียนเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ การออกแบบต่างๆ นั้นก็ยังคงเอกลักษณ์เช่นเคยนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่ประกอบขึ้นในโรงงานประเทศไทยแล้วนะครับ ไม่มีตัวนำเข้าแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับการออกแบบต่างๆ ด้านหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Dragon Face อยู่เช่นเดิมนะครับ นี่คือจะเป็นหนวดมังกรเห็นไหมไฟตรงนี้จะเป็นเหมือนหนวดมังกร ตามังกรอยู่ด้านใน อันนี้คือยังคงเอกลักษณ์ของตัว BYD ATTO 3 ของเราอยู่เช่นเคยนะครับ แต่ในจุดจุดหนึ่งถ้าเรามองจากภายนอกแล้วนะครับ จะเห็นอยู่ว่าตัวล้อแม็กนั้นจะเปลี่ยนไปนะลายล้อแม็กตัวเดิมจะเป็นลายใบพัดนะครับ แต่ตัวที่ประกอบในประเทศไทยนั้นจะเป็นลายล้อแม็กเป็นแบบซี่แบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าแม็ก ปัดเงาฮะรมดำปัดเงานะครับ ขนาดยางและล้อแม็กยังให้มาที่ 18 นิ้วเหมือนเดิมนะ แต่ยางที่ใช้นะครับ รุ่นประกอบไทยเนี่ยยางจะเป็นยาง Continental นะครับ เป็น Eco Comfort นะครับ ขนาดยาง 235 50 R18 นะครับ อันนี้คือให้มาเต็มซุ้มแล้วลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับผมสำหรับมิติตัวรถนั้นยังคงเท่าเดิมนะครับ ความยาวของตัวรถของ ATTO 3 นั้นอยู่ที่ 4,455 มิลลิเมตรก็ กลมๆว่า4เมตร5นะประมาณนี้ ความกว้างของตัวรถนะ ตัวรถนี่อยู่ประมาณ 1,815 มิลลิเมตรนะฮะก็เมตร8กว่าๆนะครับ ความสูงของตัวรถนะตั้งแต่ล้อถึงหลังคานะฮะอยู่ที่ 1,615 มิลลิเมตรก็เมตร60 เซนกว่าๆนะครับ ฐานล้อล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยยาวอยู่ที่ 2,720 มิลลิเมตรก็2เมตร72 เซนจะทำให้ห้องโดยสารของ Compact SUV ของ ATTO 3 ตัวนี้ทำให้ห้องโดยสารผู้โดยสารตอนหลังนั้นดูกว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมเรื่อยๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าระบบต่างๆมีอะไรบ้างนะครับสำหรับนะฮะสีนี้นะฮะตอนนี้นะครับถ้าใครจะมองหาสีฉูดฉาดไม่มีแล้วนะฮะรุ่นประกอบประเทศไทยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีเท่านั้นนะฮะสีขาว สีดำแล้วก็สีเทานะสีเกรย์สีนี้นะฮะสีนี้ก็เป็นสีที่ดูแลง่ายและ ทำความสะอาดง่ายครับ มาดูที่ไฟท้าย ไฟท้ายก็ยังคงเอกลักษณ์เช่นเดิมเป็นไฟแบบ Full LED เต็มทั้งฝาท้ายมาเลยนะครับ ด้านหลังก็ยังมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้ว เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะฮะ ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ใบปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้พร้อม และที่สำคัญฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้าสามารถเปิดปิดด้วยรีโมทได้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ Atto 3 นั้นนะฮะ ถ้าเราไม่พับเบาะตอนที่ 2 ลงไปนะฮะ ประมาณ 440 ลิตรนะฮะ จุได้ฉ่ำๆเลยนะ มี 2 ชั้นให้ด้วยครับ ด้านล่างก็ไว้เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะ ตัวปั๊มลมและก็ตัวน้ำยาปะยางแบบฉุกเฉินนะครับ และสามารถเก็บสัมภาระเช่นพวกรองเท้ากีฬาใส่ด้านล่างได้นะครับ แต่ถ้าเราจะพับเบาะตอนที่ 2 ยาวไปเลยเนี่ย ความจุทั้งหมดจะอยู่ที่ 1,340 ลิตรนะฮะ ก็คือสามารถนอนได้เลย นั่งปิกนิกทานข้าวกันบนรถได้เลยนะฮะ นี่คือความสะดวกสบายของตัว BYD Atto 3 เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ สำหรับภายในของ Atto 3 นะฮะจะมีสีเดียวนะฮะเลือกสีภายนอกอย่างเดียวนะฮะสีภายในจะเป็นเบาะน้ำเงินนะฮะเป็นลายสลับ กลมอมน้ำเงินประมาณนี้นะครับจะไม่มีสีภายในให้เลือกนะฮะเลือกสีภายนอกอย่างเดียวนะครับการออกแบบต่างๆก็ยังคอนเซปต์เหมือนเดิมนะฮะการออกแบบห้องโดยสารภายในของ Atto 3 นั้นก็จะเป็นออกแบบเหมือนห้องออกกำลังกายผสมผสานกับห้องซ้อมดนตรีนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Atto 3 หน้าจอสัมผัสหน้าจอแพดนั้นจะเป็น 15.6 นิ้วนะฮะทั้ง 2 รุ่นเลยที่ประกอบในประเทศไทยนะฮะ 15.6 นิ้วนะฮะมีฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ มีSpotify Navigation Apple CarPlay Android Auto กล้องรอบคัน 360 องศา สามารถดูเป็น 3 มิติได้นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ และที่สำคัญตัว BYD Atto 3 นั้นจะมีกล้องบันทึกหน้ารถพร้อม Memory แถมให้8 กิกนะฮะ ถ้า 8 กิกไม่พอลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะสำหรับ Memory นะครับ สามารถซื้อได้สูงสุดคือ 128 กิกนะครับ ระบบความปลอดภัยระบบ ADAS มีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตัดฟังก์ชันอะไรออกไปเลยนะครับ ตัวประกอบไทยนะฮะ ระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control เตือนการชนด้านหน้า มาให้ครบเหมือนเดิมนะฮะ ถุงลมนิรภัยให้ที่ 7 จุดนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ต สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะ ดึงเข้าได้ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับฟังก์ชันต่างๆ อยู่ที่พวงมาลัย multifunction ฝั่งด้านขวานั่นก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงโหมดต่างๆ ฝั่งด้านซ้ายก็เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะฮะหรือเปิดกล้อง หรือสามารถปรับตั้งหน้าจอกลางหน้าจอแพดนั้นสามารถตั้งในแนวตรงได้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นตัว ซันรูฟนะฮะมีม่านบังแสงแบบไฟฟ้านะพร้อมเปิดซันรูฟได้นะทั้ง 2 รุ่นนะฮะทั้งรุ่นพรีเมียมและรุ่น Extended มีฟังก์ชันเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้อง โดยสารตอนหลังว่ากว้างแค่ไหนครับ สำหรับห้องโดยสารตอนหลังนั้นสามารถนั่งได้ 3 คนเลยครับ เพราะฐานล้อของเราเขาเนี่ยอยู่ที่2เมตร72เซนถือว่าทำให้ legroom เนี่ยเหลือเลย ผมนี่สูง 175 เข่าไม่ติดกับเบาะตอนหน้าอย่างแน่นอนนะ หัวยังเหลือ 1กำปั้นนะฮะ ก็คือถือว่าเป็นห้องโดยสารที่กว้างพอสมควรนั่ง 3 คนได้นะครับ ถ้านั่ง 2 คนก็จะมีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดนะฮะ ด้านหลังเรามีแอร์ให้นะครับ แยกซ้ายขวาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะฮะ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ พร้อมจุดชาร์จนะฮะ จุดชาร์จนะฮะ เป็นทั้ง Type A และ Type C นะ Type A เนี่ย 18 วัตต์นะครับ ตัว Type C นี่ 60 วัตต์นะ ชาร์จเป็นแบบ fast charge ได้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นรถ Compact SUV ที่มีห้องโดยสารที่กว้างมากนะครับ นั่งสบายอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ดูว่าบางครั้งมองไม่เห็นว่า หาที่เปิดมือเปิดประตูของ Atto 3 ไม่เจอ อยู่ตรงนี้นะฮะ มือเปิดประตูนี่ฮะเท่ๆแบบนี้นะฮะเหมือนการใช้ดัมเบลนะนี่เป็นการออกกำลังกายข้อมือไปในตัวนะนี่คือตัว เปิดประตูด้านในของ Atto 3 ครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องมอเตอร์กัน ครับผมอย่างที่ชมไปแล้วนะครับสำหรับ BYD Atto 3 รุ่นประกอบประเทศไทยนั้นนะฮะมีจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยคือรุ่นพรีเมียมนะครับระยะทาง 410 กิโลเมตร แบตเตอรี่ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 50.25 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะและรุ่น Extended รุ่นท็อปสุดนะครับระยะทาง 480 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะครับแบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะสิ่งที่แตกต่างนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับแตกต่างกันแค่ว่าความจุของแบตเตอรี่กับระยะทางที่วิ่งได้นะส่วนออปชันต่างๆที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้นมีเท่ากันนะฝาท้ายไฟฟ้าหลังคาซันรูฟหน้าจอแพดขนาด 15.6 นิ้วล้อแม็กขนาด 18 นิ้วยางคอนติเนนตันมีให้ครบเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นย่อยนะฮะแตกต่างกันแค่ความจุแบตเตอรี่กับระยะทางที่วิ่งได้นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับราคา 699,900 บาท รุ่น Extended ราคา 799,900 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาสุดพิเศษแล้ว ราคาแคมเปญเท่ากับงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับสำหรับมอเตอร์ในการขับเคลื่อนทั้ง 2 รุ่นนั้นใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนที่ล้อหน้านะมอเตอร์ขนาด 150 กิโลวัตต์นะครับแรงม้าสูงสุดก็ถ้าเปรียบเป็นแรงม้าแล้วก็อยู่ที่ 204 แรงม้าประมาณนั้นนะครับอัตราเร่งแซงตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเพียง 7.3 วินาทีเท่านั้นเองนะครับระบบเบรกเป็นเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อ พร้อมปั๊มเบรกแบบไฟฟ้า ปั๊มเบรก IPB ปั๊มเบรกแบบไฟฟ้านะระยะเบรกนั้นสั้นแม่นยำนะครับมั่นใจได้เลยว่าระบบเบรกแบบ IPB หรือปั๊มเบรกแบบไฟฟ้านั้น สามารถทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะครับผมนี่แหละครับคือ ตัว BYD ATTO 3 รุ่นประกอบประเทศไทยนะครับผมมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อยที่ผมพูดไปนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมนะครับมีด้วยกัน 2 สีนะฮะสีเทาเนี่ยสีควันบุหรี่นี้แล้วก็สีขาว Frost White แต่ถ้าเป็นรุ่น Extended จะเพิ่มสีดำมาให้เลือกนะครับในประเทศไทยมีให้เลือกแค่ 3 สีแบบนี้นะฮะเลือกสีภายนอกอย่างเดียวสีภายในนั้นลูกค้าเลือกไม่ได้นะจะเป็นสีออกโทนน้ำเงินเข้มๆนะครับผมเบาะคู่หน้านั้นจะเป็นเบาะปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจจะทดลองขับ BYD ATTO 3 หรือ BYD ทุกรุ่นติดต่อสอบถามเข้ามากับพวกเราได้เลยครับ BYD กวงไถ่สาขารังสิตนครนายกครับเรามีรถทดลองขับให้ลูกค้าทุกรุ่นนะครับ BYD ATTO 3 รุ่นพรีเมียมถ้าใครหาอยู่สีเทาสี grey นะครับ 699,900 บาทแคมเปญโปรโมชั่นแถม Home Charger ของ Autel ให้ด้วยนะครับสิ้นสุดแคมเปญ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับเดือนหน้าว่ากันใหม่ว่าแคมเปญจะเป็นแบบไหนแต่สำหรับใครที่มองหารถ Compact SUV ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% และเป็นรถที่ได้รับความนิยมและจดทะเบียนสูงที่สุดในประเทศไทยต้อง BYD ATTO 3 เท่านั้นครับและที่สำคัญคิดถึงรถไฟฟ้าคิดถึง BYD คิดถึงบริการดีๆคิดถึงกวงไถ่สาขารังสิตนครนายกพวกเรายินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าอย่างมืออาชีพทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย